ท่านอ้นโพสต์ล่าสุดวันแม่หลังกลับไทยครั้งแรก ประชาชนกดหัวใจสนั่นจากกรณีท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับถึงเมืองไทยครั้งแรกก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมาก โดยวันแรกท่านอ้นเดินทางถึงประเทศไทยก็ได้ไปเที่ยวรอบๆกรุงเทพมหานคร ตระเวนไหว้พระที่ศาลหลักเมือง วัดหงส์รัตนาราม วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร รวมถึงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวังอีกด้วยล่าสุดในวันแม่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้นได้ออกมาโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยระบุว่า สุขสันต์วันเกิดให้กับคุณยายของฉัน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ข้าพเจ้าได้บรรพชาเป็นสามเณรเพื่ออุทิศส่วนบุญให้ท่าน ในภาพเหล่านี้เธอและพ่อของฉันกำลังเล็มผมและโกนหัว หลังจากนั้นได้มีประชาชนเข้ามากดหัวใจและคอมเมนต์กันอย่างมากมาย